มึงทำเสียงหมูดิ
Dancing's what makes me whole. Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the break of dawn.
เมื่อกี้กูบูทไม่ด่าที่โบตอนมันเลือกฟอร์เรนไง
อ๋อ
โอ้
เฮ้ย
โห
ทีเดียวจบเลย
เกินไปนะพี่แต่ไม่เป็นไรถือว่าเสียงไม่ออก
แม่งดับเลยครับ
นะ
เกือบชิป
ให้กูไปอยู่บนหรือล่าง
หาย
จริงๆอ่ะพี่ควรไปฟาร์ม
ไม่เข้าใจเลยแล้วใครมาซับอ่ะใครมาโลมอ่ะถามจริงจากใจเลย
ถ้าพี่ฟาร์มก็ให้พี่ชนะโรมแล้วผมเป็น
เดี๋ยวกูไง
carry อย่างนี้ก็จะดูดีขึ้นเยอะ
เคี้ยวเคี้ยว
Fast as fuck, boy.
เคียว
สวย
2,000 years later.
เคียวอะไรพี่เคียวหัก
บังมันบังบังบังมันบังบังบัง
สวยนะ
สายบัง
แท็กทีมจริงๆเลยว่ะแก๊งเราไปเลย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 
โอ้ ย
แบ่งกันรวยแบ่งกันรวยแบ่งกันรวย
เดี๋ยวไปเดี๋ยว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 กลาง
มัวอยู่กับพือดิเพื่อนมึงไปไหนของมึงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเก่งอ่ะมันอยู่บนสามนะก็อีกบนสองกลางหนึ่งเฮ้ย
พี่ว่าไงนะเมื่อกี้ถามว่า
วิ่งมาบน
เธอฟิตเนส skill 1หรือ skill 2
สเกลสอง
ต่อก็ได้พี่เอาไว้ดูดเลือดจุบจุบยวบยวบ แล้วเนาะจุบมันจุบมัน
โอ้ my
มา
จุ๊มว่ะ
god
อีกมาจุบมันนี่จุบมันมามามา
ได้ไหม
พี่อาจุ๊บยังไม่มาจุ๊บยังไม่มา
ปิด ปิดได้ปะ ลุมเลยลุมเลยลุมเลย
ทำไมมันรู้สึกว่ามันเน้นกูเป็นพิเศษวะ
ออกมาจะ ออกมาจะตายแล้ว
เพราะพี่เป็น Inosuke
เหี้ยซีซีเยอะเกิน
โอ้ยเชี่ยกำลังไปช่วยกำลังไป
ปัง
เติม
ปัง
เรามีเวลสี่กูรอดไปแล้ว
เอ็กซ์คิวลงไปเลยครับ
ปัง
ฮะ
ปัง
ปัง
ปั
ปัง
ง
ไฟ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 
กำลัง รอด กูรอด
ไฟ
อะไรคือการที่ไม่ได้ยืน
รถอยากไปเลยว่ะเพื่อน
บอกแลกกันนะพี่ขอป่าในเลนนี้แล้วกัน
โอเค
ขอเองมันวิ่งเร็วกว่าพี่อ่ะ ทีน่าจะจบไปขโมยบัฟง่ายอยู่
อุ้ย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 
ผมมาจะเล่นพี่ตึงๆ
จุดนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กำลังเล่นให้
ธนามึงเพื่อนเลิฟมาอยู่กูอะอย่าปล่อยกูตาย
เฮ้ยนี่เต็มเลยเพื่อนเต็มเลยเพื่อน
พี่กินของผมไป 10% แล้วพี่อยู่ไหม
กูไม่กลัวเว้ยกูไม่กลัวแล้วกูจะบอกว่ากูไม่เฟี้ยวอ่ะ
แป๊บนึงเพื่อน เฟี้ยวอ่ะ
จะทำแฟนผมเลี้ยวอ่ะ
โอ้ย เลี้ยวไม่เลี้ยวแล้วทำแฟนคุณเลี้ยวอ่ะเออ
แล้วทำแฟนมันเดียวอ่ะ
แล้วมันก็โดดมาแล้วว่าเออ
แตก
แล้วก็ตายอ่ะเออ
โบรเข้าไปดู
แตก
สวย
สวยแตกอีกตัวไหม
สวยพี่สวย
แตกอีกตัวไหม
โดดแล้ว
แตก
สวยพี่สวย
ยิง
ยืดดา
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยโชะเฮ้ย
เนาะเนาะ
ตึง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 อะ
จ๊ะจ๊ะเจ้าติ๊กเจ้าเฮ้ย
<laughs>
โอ้พี
ก็ Inosuke นะครับ
พี่น้อง
่
ก็หวังว่าตอนนี้น่าจะมีคนได้กันเยอะแยะมากมายนะครับก็นั่นแหละ
ถอยนะน้องถอยถอยถอยนะพี่แม่มี skill นะน้อง
skin ฟรีตึงๆ
เฮ้ยแต่เจ้าเนยแม่ง skin สวยว่ะโจ๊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 ะจึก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 กระโดดขึ้นฟ้าเพื่อเอาเลือด
ถอยน้อง จึงยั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 ง
<laughs>
โอ้
โบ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 ฟรีโบ
ไอ้แม่งนี่ไล่
โบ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 มาแล้วโบมาแล้ว
ไล่
อื
โบโบมา
ไล่ไล่ตึงๆไล่ตึงๆ
ม
ถ้าพี่แทงเป้าให้ผมตุยหน้ามันได้
โจ๊ะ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 
ไม่พี่ถ้าพี่มีอาติพี่แทงป้อมได้
โจ๊ะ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  โอ้โห
จริง
ปลายระยะ
เล็กโบ
คลิปเข้าพี่แทงป้อมให้
มันจะเข้าไหม
แต่
น้อง
โบ
มันไม่
สวย
ตีป้อมให้โบตี
เข้าไอ้
มันไม่เข้า
เพื่อนวางไว้ให้มึงไม่เข้าเพื่อนวางไว้ให้
มันไม่เข้า
จ้องจ้องจ้อง
มึงไม่เข้า มึงก็ตายซะ
มันไม่เข้าเฉย
แล้วกูก็ตาย
มันก็ตายเพื่อน
เอาละพี่หมดแล้ว
อะไรวะ
เอ้าพี่
เฮ้ยโอ้ย
ยาหมดแล้วเหรอ
กูจะสมเพศมึงว่ะเพื่อน
ตาย
บุ้มสวย
จุบมันมา
โอ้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 
มามามา
จบไปแล้วจบไปแล้ว
เออเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันมีอัน
โอ้ยเออสวยจุบมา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 
โอ้ยมัน
แป๊บนึง
มานานแล้ว
หาความลำบากหาความลำบากให้อีกไอ้เหี้ย
หางานนะกูอีกไอ้นี่มันไม่มันจะดูดโดน ตำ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 
จริง
ไปกักตัวที่บ่อไป
เจ้างอ
ดูดิ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเจอ
มึง
อันนี้มา
ไม่น่าใช่
โชว์เซลฟี่ครับนะ
เยี่ยมออกอ่ะ
อูดอูด
โดน
มึงทำเสียงหมูดิ หมูพ่อ
<chuckles>
อะไรวะน่ะ
มึงเป็นโน้ตเลยไม่ที่มึงชอบทำเสียงอีทเหมือนหมูโดนตีอ่ะ
โอ้โหแซ่บเออ
เฮ้ยเชี่ยวไอ้เหี้ยไม่ตัดเลยสัตว์เอ้ย
1,000 ซีซีอ่ะกูบอกเลยตรงเนี้ย
หลังเข้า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 
มา มา ลงให้แล้ว
อืม มันจะล้วงหน
ลงให้แล้ว
ู
ทาชิไม่เกินหน้าเกินตากู
โอ้โหจะได้กระต่ายอะไรเพิ่งได้สามตัวเพื่อน
ปั๊ม ปั๊ม
มึงดูดิ ฟินิกมันอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยมันไม่ไหว
ปั๊ม
โอ้โหมึงดูกูโดนดึงดิเหี้ยเห็ดกูเป็นไรเนี่ยถามจริง
ปั๊ม ปั๊ม
ผมจะออกจากมุมเด็กดื้อได้เมื่อไหร่
ปั๊ม
โอ้
อ้าวเดี๋ยวครับนี่ขนาดเราสี่คนปล่อยฟินิกอยู่วะ ตึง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 
เอาไปเลยเพื่อน
thank you
เอาแล้วติดเพลงก็ติดหูก็งี้แหละ
เฮ้ยโจ๊ะโจ๊ะเฮ้ย
<chuckles>
เนาะเฮ้ยเฮ้ยอย่าเดี๋ยวมันยิ่งติด
ลำบากคนตัดต่อต้องไปหาอีกเอาลิงก์ให้กูด้วยแล้วกันร้องกันแล้ว
แล้วมันจะร้อง
เอาดักดิ มาฟินิกออกมาได้มาสงสารตัวแม่ปลาบูอาศัยอยู่ในป่ากงกลางมาเลย
ได้
เขาใครเขาร้องมันจบเพลงได้วะเฮ้ยใครเขาไปร้องได้จะจบเพลงมันนะ
ล่าสุดก็เอาปลามาผัดเผ็ดแม่งเลย
ปุ้ม ฝันสลายเย็นหมุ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 นเยะเยะเฮ้ย
ตึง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 
จอพับ พับจอจอพับวุบ
ฟินิกโยนเกมตึงๆ
อ้าว ก็เดี๋ยวเขาไม่เกิดอ่ะ
ดูดอะไรวะ นั่นแหละดูดกูนี่แหละ
เอ๊ะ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 ก่อมาดิวุบก่อมาดิวุบก่อมาดิวุบ
ก็ตายแล้วมึงอะไม่ต้องวูบหรอก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะก่อมาดิวุบก่อมาดิ
ตาย ตาย
โลให้ละ
หนูตายหนูตาย
สวยสวย
โอ้โหแม่งแสบหูชิบหายมันเป็นอะไรวะวันเนี้ยไอ้เหี้ยแดกอะไรเข้าไปวะกูถามจริง
เออ ใบมันโคตรบู๊ดวันเนี้ยใบแตกจัดอะ
ใช่เหรอ
เพิ่งไปทำอะไรมากูถามจริงถึงได้บูทมาหนักขนาดเนี้ยฮะ
โทษทีโทษทีเขาเรียกว่าวัตถุดิบหลัก นั่นก็คือ
หม
เคยดูไหมเชฟูกระทะเหล็กอะ
อาเลกูซี
อย่าบ้าไปแล้ว
เยี่ยวับแดงทำไมตึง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 เยอะเยอะเฮ้ยไม่ยอมปล่อยหรอกนี่ไง
เฮ้ย
ต้อง
ดู
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ดชิมครีมจุ่มนม
ตึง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 เยอะ
แล้วทำไมคนที่แทงป้อมเป็นกูอ่ะ
เยอะตายหมดไอ้เหี้ย
กูไม่รู้
ก็ตอนแรก
เฮ้ย
เป็นกูแต่ผ่านไปมันกลายเป็นมึงไง
อ้าวกลับบ้าน
ป้อมนี้ชื่ออะไรอ่ะ
อะไร
ป้อมเนี้ยชื่ออะไรอ่ะ
โอ้โอมาตีคนแรง
ตีแรงเหรอ
หมดครับพูดว่ามันเอา damage มาจากไหน
มึงดูของดิเหี้ยไม่แรงได้ไง
ปัง ว้าวกลับบ้านนะแม่วงเนี้ย
กูมาสายขี้
ไปไหนของมัน อยากกินโจ๊กหมูเหรอไม่ให้กินหรอกนะ
กันเราไปรอสี่วิรอสี่วิมึงดูมึงดูมึงโดนมันตีไอ้เหี้ยเลือดหายป๊อกป๊อกป๊อกเลย
ตาเอตาเอ
งง
ตาเอตาเอตาเอ
ใส่นายตัดมาแล้ว
ตาเอ
ตุ๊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 
มาพนามา
ดูดิ
ฝั่งเขามาของจริง
ไม่กูเป็นไรก็ไม่รู้
โอ้โหพี่หัวผมหัวแตก
เฮ้ยมึงทำ อะไรฮะ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เห็นไหมกูแค่มายืนข้างๆมันก็
อะไรฮือ
ไอโบ
ตายแล้ว
ดูอีก <laughs> ดูอีกสายตีธรรมดาไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
อะไร
skill
ดูดิ
มันชอบดิ
เวทเคลียร์ไม่ได้ไอ้เหี้ยต้องออกตีธรรมดา
ไอ้เชี่ยมันเล่นกายภาพแล้วนะมึงเห็นไหมน่ะ
เล่นเวทเคลียร์ไม่ได้
เล่นเป็น carry เลย
ตัวมันบางปิ่มเลยนั่นน่ะ
เออจริง
โอ้โห
ดูดิโอ้ชุดจะหาย
ไอ้เหี้ยใส่ละ
ตัวมันโคตรบางอ่ะ
เฮ้ยมาดูเซเดียลมันสู้ชีวิตมันดูดิ ควาย
แกงมัน ดูดิมันเอา damage ไหนเคคีปอะโอมามันตายมันไม่มี damage เคคีป
ได้นะ
ไอ้เหี้ยทุก skill
ดู
ดูแอนเน็ตเวทแอนเน็ตเวทว่ะ
โอ้โหแก๊กโดนยิงเหมือนไม่ใช่แทงอ่ะไอ้
โอ้โห ดูโอบาสู้อยู่ด้วย
เอ้ย
เฮ้ยมันตีธรรมดานะเว้ยตอนนั้นอะ
เออ
นี่มันทุบผมหัวแบะเลย
เฮ้ย18 วิเพื่อนได้เวลาละ
ยิงไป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 เอา dark กัน
เดี๋ยวสารฝันชนะกันเอา dark ให้มันกัน
มามา
มึงนี่ทำชิโบะไว้เยอะนะคุณได้ข่าวอ่ะ
จริงพี่ต้องแก้แค้นให้ผม แล้ว
That's the wrong number.
เอาว่ะ
สวย
มันทุบพี่ไม่เข้าได้ไงอะเป็นไปไม่ได้
พวกพี่คือหมู
ลองให้ dark เฉิด
แต้มแล่มไปข้างหลังก่อนแล้วกันเอาสองตัวที่มันเป็นคิดว่ามัน
เยอะสงสารลุ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เอาตัวที่มันจะกันใน
ย
เกิดตีแตก
แตกแล้วนะ
เอาเหี้ย MVP จูเก๋อ
ไม่ได้แตกไม่ได้แตกเพราะ
โอมากันไม่ไหว
ดาร์กแตกเพราะตัวเล็ก
ดักมันตัวประกอบหรือเปล่าวะเหรียญเงินแก๊งว่ะกูได้เหรียญเงินมาว่ะ
ได้เหรียญเงินไฟเตอร์
เหรียญทองแครี่
โอ้ มโนเหรียญมโนเลย
เหรียญชมเชยเมด
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหรียญทองเมดส่วนไอชนะไม่ได้เหรียญอะไรโง่เพื่อนคนอื่นก็ได้เหรียญมาเลยนะเพื่อน
ไปดูกูก่อนกูกลายเป็นตัวอะไร
ทำไมมึงไม่ได้เหรียญวะชมเชยก็ไม่ได้กูชอกเลย
ไอ้สัส
ตอนนี้มันรีวิวอะไรเนี่ยไม่เห็นอะไรหมูป่าหมูป่าอยู่ตัวเดียวไม่เห็นชนะเลย
อยู่
โอเคโอเค